ธรรมนัสจ่อดันนโยบายช่วยชาวนาชะลอขายข้าวตันละพันห้า ค่าพัฒนาไร่ละพัน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ผู้กองธรรมนัส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรดันนโยบายใช้เครือข่ายสหกรณ์ช่วยชาวนา ชะลอขายข้าวตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขายแล้วได้กำไรจ่ายเพิ่มอุดหนุนเกษตรกรพัฒนาคุณภาพข้าวอีก ตันละพัน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวระหว่างนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพบปะชาวบ้านและมอบนโยบายให้กับส่วนราชการในจังหวัดพะเยา ที่อาคารสโมสร พนักงานเทศบาลเมืองพะเยา สุดสัปดาห์นี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ได้เข้ามา ร่วมประชุมกับหน่วยงานราชการเพื่อหาแนวทางพัฒนาพื้นที่พะเยา ซึ่งเรื่องสำคัญของพี่น้องเกษตรกรพะเยาที่ถามถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนานั้น จากการประชุมกรรมการนโยบายข้าวซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จะหารือกันถึงแนวทางช่วยชาวนา ชะลอขายข้าว คือการให้พี่น้องชาวนาเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางตัวเอง รัฐบาลจะดูแลตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผ่านสหกรณ์ซึ่งจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลตันละ หนึ่งพัน บาทอีกห้าร้อยบาทคืนสู่พี่น้องเกษตรกร ซึ่งหลังจากที่สหกรณ์ทำให้ข้าวมีคุณภาพ ขายได้กำไรมาก ก็จะคืนให้พี่น้องเกษตรกรอีกไม่น้อยกว่าตันละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท ซึ่งพี่น้องเกษตรกรจะได้เฉลี่ยตันละ หนึ่งพัน บาท ส่วนค่าเก็บเกี่ยวที่พี่น้องชาวนาถามหาอยู่ตลอดซึ่งมันไม่มี แต่จะเป็นค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ทั้งหมดนี้คาดว่า จะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ในเดือนธันวาคม หกหก หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะดำเนินการจ่ายให้เกษตรกรภายในปีใหม่อย่างแน่นอน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ